ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest แล้วนั่นเองนะ หลังจากหายไปหลายวัน ในคลิปนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิปในการจัด tier list ของเกม One Punch Man The Strongest นั่นเอง หลังจากการเข้ามาของเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่าง UR เนี่ย ผมก็ได้ทำการปล่อยเวลาให้ผ่านมาประมาณ 10 วันได้นะครับ เพื่อดูเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยในการลงศึกดวลนั่นเองนะอาทิตย์แรกนะครับตัวมันเพิ่งเข้ามาหลายคนอาจจะยังปั้นได้ไม่สุด ผมก็เลยรออาทิตย์ต่อไปนะครับเพื่อดูว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยพอมันได้ปั้นมาจนสุดแล้วเอามาลงศึกดวลมันจะโหดและมันจะตึงขนาดไหนนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าการจัด tier list กันเลยดีกว่านะครับก็คลิปในการจัด tier list คลิปนี้เนี่ยก็จะมีแค่ตัวละครระดับ SSR บวกกับตัวละครระดับ UR เท่านั้นนะระดับต่ำกว่านั้นผมไม่ได้มาจัดด้วยนั่นเองนะมาที่หน้าการจัด tier กันนะครับก็จะมี tier ใหม่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น tier God นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะไล่ลงมาเป็น tier S A B C นั่นเองนะตัวละครที่เรานำมาจัดทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 27 ตัวนั่นเองนะครับไม่ขาดไม่เกินนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวนะครับผมหลังจาก meta ของเจ้าตัวละคร UR เข้ามาแล้วเนี่ยแต่ละตัวกลับไปอยู่ใน tier ไหนกันบ้างนั่นเองนะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ tier God กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นตัวละครมาใหม่ล่าสุดระดับ UR อย่างทัตสึมากิที่มาพร้อมกับกรอบสีแดงสุดร้อนแรงนั่นเอง ตัวละครตัวนี้ต้องบอกไว้เลยว่าเก่งมากๆเลยนะครับแนะนำให้เก็บตั๋วดองรอไว้นะเพราะการที่เจ้าตัวละครตัวนี้มันเข้ามาเนี่ยมันมาพร้อมกับการเพิ่มเพดานการันตีจากตอนแรกเพียงแค่ 180 ใบนะครับผมก็เพิ่มมาถึง 300 ใบทำให้ใครหลายๆคนที่มีตั๋วเยอะๆเนี่ยก็จะสามารถทำขึ้น passive 2ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งนี้ผมมองว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทางเซิร์ฟเวอร์ SEA ของเราเนี่ยจะนำเอาการเพิ่มการันตีเข้ามาด้วยหรือเปล่ากลัวมันจะล็อกการันตีไว้แค่ 180 ใบเหมือนเดิมนั่นเองนะก็สำหรับข้อดีของเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่าง UR นะครับพูดถึงข้อดีที่สุดของมันเนี่ยก็จะเป็นการที่เมทัลไนท์จะไม่สามารถทำการ stun มันได้นั่นเองนะผมไปลองดูแล้วนะครับผมในศึกดวลเห็นหลายๆ คนลองยิงเมทัลไนท์ใส่เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ติด stun นะครับหรือว่าติด stun เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำการลบล้าง stun แล้วก็มาทำการใช้ skill ในการไล่โจมตีต่อได้ในทันทีนั่นเองนะรวมถึง skill ulti ของปุริปุริซันเนอร์เนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรเจ้าตัวละครอย่างทัตสึมากิร่าง UR ได้นั่นเองนะหรือว่า ulti ใส่ไปก็เปล่าประโยชน์นะครับผมไม่ทำการ ulti ใส่ทีมตัวเองหรือว่าเป็นตัวละครที่การสถานะได้หลาย ๆ อย่างเลยนั่นเองนะจะมีสถานะที่โดนก็น่าจะเป็นสถานะกัดกร่อนนั่นแหละครับที่น่าจะโดนแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เล่นเจ้าตัวละครอย่างทัตสึมากิเขาก็จะเอาไปคู่กับตัวละครอย่างเมทัลไนท์อยู่แล้วนั่นเองนะส่วนเรื่องการทำ damage ก็บอกเลยนะครับผมว่าสุดจัดนะครับผมในแต่ละรอบตัวละครตัวนี้จะสามารถทำการ ulti ได้มากกว่า 1 รอบ และตัวคูณ damage ก็แรงด้วยนะ มีการทำ ulti 2 รอบด้วยนั่นเองก็เอาง่ายๆนะครับเป็นตัวละคร tier ระดับ God แล้วก็เป็นตัวละคร UR ตัวแรกของเกมความเก่งของมันเนี่ยผมก็ให้ไปที่เต็มเลยนั่นเองนะทีนี้ต่อไปเราก็มาดูกันที่ตัวละครที่อยู่ระดับต่ำสุดกันบ้างนะครับก็บาโคซันเอาไป tier C เลยแล้วกันนะเป็นตัวละคร UR แจกฟรีนะครับผมแต่ว่าความเก่งของมันก็เก่งกว่าตัวละครระดับ SSR ตัวดำนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะมันก็อยู่ tier C ไป มากันที่เมทัลไนท์นะครับผมถ้าสมมติว่าในการจัดคลิปนี้นะครับไม่มีตัวละครอย่างทัตสึมากิร่าง UR เข้ามาเนี่ยเมทัลไนท์ก็น่าจะไปอยู่ tier God นะแต่พอเมทัลไนท์เนี่ยมันไม่สามารถทำการ stun ตัวละครอย่างทัตสึมากิได้นะครับผมก็คิดว่าอยู่ tier God ไปก็ได้นะครับผมถึงแม้ว่ามันจะแพ้ทางแค่ตัวละครอย่างทัตสึมากิตัวเดียวแต่ว่าตัวละครที่เหลือนะครับมัน stun ได้หมดเลยแล้วก็มาแก้ทางสถานะกัดก่อนได้หมดเลยนะครับเพราะงั้นก็เอาไปที่ tier God คู่ทัตสึมากิแล้วกันแต่ถ้าเรียงความเก่งเนี่ยทัตสึมากิก็จะเก่งกว่านะครับก็จะให้อยู่ก่อนนะตัวต่อไปก็จะเป็นตัวละครอย่างแทงท็อปมาสเตอร์นะครับก็หลังจากการเข้ามาของซูเปอร์ดาร์คชายเนี่ยคนก็ไม่ค่อยเล่นแทงท็อปกันแล้วนะครับก็เอาไปที่ tier A แล้วกันนะเมลสกาดในบรรดาสาย support ชูเพื่อนแล้วก็เพิ่มหลอดเลือดสีม่วงเนี่ยผมก็ให้ตัวละครตัวนี้เป็นที่ 1 อยู่ดีนะครับก็เอาไปที่ rank S เลยนะตัวต่อไปโกเกสึนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่กากมาได้สักพักแล้วนะครับจริงๆผมก็อยากเอาไว้ที่ tier C ด้วยซ้ำนะแต่ว่าให้เป็น tier B แล้วกันนะครับการแฟนๆโกเกสึเนี่ยเสียใจซึ่งผมก็เป็นแฟนๆตัวละครตัวนี้ด้วยนะต่อไปพิกอตนะครับเป็นตัวละครที่กันเพื่อนตายได้นะครับแต่ต้องวางไว้ในแถวเดียวกันเป็นตัวละครที่สามารถอมฝั่งตรงข้ามได้นะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าอมทัตสึมากิได้หรือเปล่าถ้าให้เดาน่าจะอมไม่ได้นะแต่ถ้าอมได้มันก็ไม่ได้เก่งขึ้นกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะครับก็เอาไปที่ tier B แล้วกันตัวต่อไปก็จะเป็นตัวละครราชาใต้ดินล่าง SSR บวกนะครับตัวนี้ผมก็ลังเลว่าใช่ tier ไหนดีนะเอาเป็นว่าเป็น tier A แล้วกันนะครับ ulti แปะสถานะสนามพลังเอ้ยไม่ใช่สนามพลังสิต้องบอกว่าเป็นสนามพลังไฟนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนสถานะสนามพลังแต่เป็นไฟนะซึ่งในเกมนี้ก็มีน้อยตัวละครนะครับที่จะทำได้แบบเจ้าตัวละครตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวเดียวในระดับ SSR บวกหรือเปล่าที่สามารถแปะสถานะสนามพลังแบบเป็นไฟได้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็เอามาเล่นได้ดีนะครับผมแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ SEA ของเราเนี่ยมันดันกลายเป็นตัวละครที่อยู่ในวงล้อหลายๆคนก็อาจจะไม่มีกันนะแต่ถ้ามีเจ้าตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าแบกเราผ่านด่านได้ดีนะครับถ้าเล่นกับพวกตัวที่สามารถทำการระเบิดสถานะ damage ต่อเนื่องได้ก็จะเก่งมากๆต่อไปอัศวินขับเคลื่อนนะครับเป็นตัว core ก็ไปที่ rank God เลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำการ combo กับทัตสึมากิได้ด้วยนะก็คือทัตสึมากิเนี่ยมันจะมี skill ในการที่ทำการเพิ่มหลอดเลือดสีม่วงมันกลับมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยยกระดับความเก่งในการใช้ของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนขึ้นมาก็คออัศวินขับเคลื่อนน่าจะติดไปอีกสักพักเลยแหละครับถ้า skill ของทัตสึมากิร่าง UR มีความสามารถในการฟื้นหลอดเลือดสีม่วงแบบนี้และผมก็เดาว่าตัวละครระดับ UR อีกสักตัว2ตัวเนี่ยก็น่าจะมีความสามารถในการฟื้นหลอดเลือดสีม่วงก็เลยทำให้คอใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยต้องรอกันต่อไปนั่นเองนะส่วนถ้าใครที่ยังไม่มีเจ้าตัวละครตัวนี้ผมก็แนะนำว่าให้หาไว้นะครับถ้ามันลง support ก็ควรจะจัดนะเพราะรู้สึกว่าในเซิร์ฟเวอร์เราจะไม่ rerun กลับมาแล้วนั่นเองนะต่อไปหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับเป็นตัวละครที่ใครชอบตีบอสใครชอบเห็น damage แบบ damage เยอะๆครับผมตัวละครตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ก็ดีแค่เรื่อง damage เท่านั้นนะ skill อย่างอื่นไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่แล้วก็ต้องการเพื่อนในการมา buff ตัวมันพอสมควรเลยนะคือถ้าไม่มีคอร์ดซุนกับเคลื่อนก็เล่นไม่ได้นะครับแต่ถึงมีคอร์ดซุนกับเคลื่อนเนี่ยก็ต้องพึ่งการเก็บ stack นะครับผมหรือไม่ก็ ต้องทำการ buff หลอดเลือดสีม่วงให้มันนั่นเองนะครับก็เลยเป็นตัวละครที่มีเงื่อนไขหน่อยนะถ้าเราต้องการที่จะให้เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยแรงแบบสุดๆเพราะก็เลยไปที่ rank B แล้วกันนะครับแรงแต่ว่าต้องการตัว buff เพราะงั้นก็เก่งแค่โหมดตีบอสผมก็เลยให้ที่ rank B แล้วกันต่อไปก็จะเป็นตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กนะครับเป็นตัวละครระดับ SSR บวกตัวแรกของเกมผมยังจำวันแรกที่มันเข้าเกมมาได้เลยนะแล้วเป็นตัวละครที่เข้ามาตบพวกตัวละครตัวดำแทบทุกตัวเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นตัวระดับ UR ตัวแรกพรก็เอาไปที่ rank B แล้วกันนะนอกจาก ulti แล้วก็ความสามารถในการตัดเลือดแล้วก็ไล่โจมตีผมรู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรที่สามารถเอามาเก่งได้ใน meta นี้แล้วนั่นเองนะครับยิ่งเป็นสายเดียวกันกับ core ของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้ core อัศวินขับเคลื่อนในการปลดล็อกสายเทคนิคแทนอยู่แล้วนะเพราะไม่มีความจำเป็นเลยในการที่เราต้องมาใช้เจ้าตัวละครจักรพรรดิเด็กนะครับในการเอามาเพื่อปลดล็อก core สายอีกโบลอสนะครับตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครปีศาจที่มี summon ในการเอามาช่วยแชร์ damage กับเพื่อนได้แต่ผมคิดว่าตัวละครอย่างเมลสกาดที่อยู่ tier S เนี่ยก็สามารถทำหน้าที่แทนได้เหมือนกันเพราะงั้นก็ไปที่ tier B เหมือนเดิมแล้วกันนะ เช่นเดียวกับเจ้าตัวละครอาชูราคาบุโตะนะครับผมก็ไปที่ B เหมือนกัน ส่วนเจ้าตัวละครอย่างกระบองเหล็กก็เอาไปที่ B เหมือนกันนะครับเป็นพวกแก๊งไล่โจมตีก็อยู่ rank ประมาณนี้ก็พอนะ ต่อไปเป็นตัวละครอย่างคิงนะครับมี buff ความไว buff speed นะก็คือถ้าเราไม่มีแฟตไม่มีซอมบี้แมนเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ตัวละครตัวนี้ในการ buff ความไวแล้วกันนะครับแต่ถ้ามีแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็อาจจะไม่เก่งสักเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะครับเพราะ2ตัวละคร buff ความไวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟตหรือว่าเป็นซอมบี้แมนก็เป็นฮีโร่เหมือนกันนะเพราะเจ้าตัวละครตัวนี้ก็เลยไม่มีทางเลือกในการเอาไปลงโหมดพวกศึกดวลปีศาจได้อยู่แล้วก็เอาไปที่ rank A แล้วกันนะครับต่อไปเมลสกาดก็ต้องบอกได้เลยว่าถ้าวัดกันที่ทีมรวมเนี่ยตัวละครตัวนี้อาจจะไม่เก่งสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นศึกดวลปีศาจก็ไม่มี core ไหนที่ดีกว่าของเจ้าตัวละครตัวนี้เพราะงั้นก็ไปที่ rank S ได้เลยนะปู่เซียวแฟงเนี่ยก็เอาไปที่ rank C แล้วกันนะครับก็ค่อนข้างแรงนะครับผมแต่ว่า skill อื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่อะตอมิกซามูไรก็ไปที่ rank B เหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมไอ้พวกไล่โจมตีนะยิ่งอะตอมิกซามูไรผมคิดว่าช่วงนี้เล่นค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับในการที่มันจะปาดฝั่งตรงข้ามให้ตายแล้วก็ไหลนะกาโลก็ตามอาจารย์ไปเลยแล้วกันนะครับผมไปที่ C นะเพราะว่าใน meta นี้มันน่าจะใช้งานไม่ได้เลยครับมันน่าจะไปเก่งเฉพาะ meta ของเกเรลนะถึงจะทำการไล่ขวนโลได้นั่นเองฟินิกแมนผมก็ให้ไปที่ rank A แล้วกันนะครับเป็นหนึ่งตัว sup ที่ดีมากๆนะแฟตประกายแสงก็ rank S แล้วกันนะครับเป็นตัว buff ความไวที่ดีกว่าคิงแต่ว่าเป็นรองซอมบี้แมน กิโลกิโลก็เป็นตัว sup ที่ดีนะครับก็เอาไปที่ rank A แล้วกันนะมีความสามารถในการใบ้ตัวต่อไปราชาทะเลลึกนะครับผมก่อนที่เจ้าตัวละครอย่างเมทัลไนอะไรพวกนี้เข้ามาเนี่ยตัวละครตัวนี้เรียกว่าเก่งมากๆแต่หลังจากพวกตัวละครตัวนั้นเข้ามาตัวละครตัวนี้ความเก่งก็ drop ลงไปเอาไปที่ rank A แล้วกันนะทางฝั่งศึกปีศาจก็เล่นได้อยู่นะครับในศึกปีศาจอาจจะเก่งมากๆเลยแหละเป็นตัวแบกถ้าเราใช้คู่กับเจ้าตัวละครอย่างโกลิบาสตัวนี้โกลิบาสก็เอาไปที่ rank S แล้วกันนะครับถ้าพูดถึงเรื่อง damage เนี่ยตัวมันก็น่าจะเป็นตัวละครที่มี damage ulti แรงเป็นอันดับที่ 2 อันดับที่ 3 ของเกมตอนนี้เลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าสมัยนี้มันจะเล่นยากหน่อยตรงที่จะมีตัวละครในการกัน damage ต่อเนื่องสีม่วงนั่นเองนะถ้าไม่มีมันก็อาจจะไปอยู่ rank God ได้เลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ต่อไปซอมบี้แมนก็เป็นตัว buff ความไวอันดับที่ 1 นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัว buff ความไวที่ควรจะอยู่ rank God นะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ถ้าทีมไหนไม่มีก็จะสู้กับคนอื่นเขายากนิดหนึ่งนั่นเองนะ ต่อไปปุริปุริซันเนอร์เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าจะแก้ทางเจ้าตัวละครอย่างทัตสึมากิได้ แต่พอแก้ทางไม่ได้เนี่ยก็เอาไปที่ rank A แล้วกันนะครับ เป็นตัวเฉพาะทางนะที่น่าจะเก่งมากๆในการเอาไว้แก้ทางตัวอื่น แต่พอมีตัวละครที่มันไม่สามารถทำการแก้ทางได้มันก็ drop ลงไป ทีนี้ซูเปอร์ดาร์กชายก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นตัว sup ที่ sup tank อะครับผมก็สามารถทำการสะท้อน damage ได้รับ damage มาแล้วก็สะท้อน damage กลับไปเป็นหนึ่งตัวละครที่ถึกแล้วก็ตายยากมากๆเลยนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาการจัด tierlist หลังจากตัวละครทัตสึมากิร่าง UR เข้ามาของผมนั่นเองนะ ใครไม่เห็นด้วยยังไงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าในความคิดของผมเนี่ยก็น่าจะเป็น tier ตามนี่แหละครับ ก็ tier God เนี่ยจะเป็นการรวบรวมตัวละครที่เก่งที่สุดในแต่ละสายมานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสายพลังทัตสึมากินะ สายสีฟ้าหรือว่าสายเทคนิคเนี่ยก็จะเป็นเมทัลไนท์เก่งที่สุดแล้วนะ ตัวละครประเภทคอที่เก่งที่สุดเนี่ยก็เป็นอัศวินขับเคลื่อน สายสีเหลืองนะครับผมก็จะเป็นซอมบี้แมน buff ความไวที่ดีที่สุดก็จะขาดเพียงแค่สายสีแดงนะครับ ก็ถ้าจะให้ผมให้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวนี้แล้วกันนะซูเปอร์อลอยดักชายน่าจะเก่งที่สุดแล้วนั่นเองนะครับก็ตัวละครที่จะไม่น่าเล่นมากๆเลยใน patch ของการเข้ามาของเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่าง UR เนี่ยก็น่าจะเป็น tier B กับ tier C นะครับที่ไม่น่าเล่นมากๆเลยนะ แต่ตั้งแต่ tier A ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถนำมาเล่นได้ใน meta ของทัตสึมากิร่าง UR นั่นเองคือตั้งแต่ A ถึง God เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ยังคงติด meta อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมรวมนะครับผมหรือว่าทีมฮีโร่หรือว่าทีมปีศาจพวกนี้นั่นเองนะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปในการมาจัด tierlist อย่างนี้นะครับผมช่องเราเนี่ยก็มี Super Thanks แล้วสามารถทำการกด Super Thanks ขอบใจกันมาได้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่กด Super Thanks เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์ข้อความขึ้นมาแบบเด่นๆเลยนั่นเองนะส่วน tierlist นี้ก็ถ้าใครไม่เห็นด้วยยังไงก็อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับผมสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับผมว่าพี่ๆตัวละครตัวนี้เนี่ยมันอยู่ tier สูงเกินไปหรือเปล่าหรือว่าตัวนี้มันอยู่ tier ต่ำเกินไปหรือเปล่านะมาลองคอมเมนต์กันดูได้นะครับก็ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นกันเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ก็จะได้หน้าตา tierlist ออกมาประมาณนี้นะ ก็ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับคลิปนี้ก็ bye bye แล้วกันนะ